ยังยัง
ยังยัง
ไปครับ ออกครับออก ถูกแล้วครับ ถึงครับถึงครับ สามสาม ไหลมาไหลมา ก้าวยาวมาหายใจลึกยกแขนขึ้น เบอร์ห้าเบอร์สิบสามซ่อมหนึ่งแลบนะครับ
เดี๋ยวพร้อม ห้ามออกก่อนนะ พร้อม
ออกครับ
ไปไปไปยาวยาวยาว
ก่อไปครับก่อไปก่อไป
พี่บอกเพื่อนๆที่สนิท แกต้องบอกถ้าฉันหลงผิดแกต้องบอกแกต้องเตือนนะ อย่าอย่าปล่อยให้ฉันหลงผิดตอนแก่นะแกเพราะว่าก็จะมาปอกลอกสมบัติฉันเดี๋ยวฉันไม่มีกินที่ใช้ตอนแก่มัน
ได้ไหม โอ้ มึงได้ออกมาวิ่งยาวยาว
ก้าวยาวก้าวยาวยกขึ้น เบอร์แปดไม่เรื่องเลยเบอร์แปดน่ะสีเหลืองเนี่ย ตกทุก แลบเลย ไอ้นั่นมันเอาเบอร์หกเลยวะนั่น
ไม่ได้วิ่งวันแรกเลย
โอ้ย
วิ่งวิ่งได้มีอยากฝืน ไม่ต้องถ่ายดอก ออกกำลังวันแรกพี่
ตั้งแต่ผมเป็นมาผมไม่ได้ไปไหนเลย ผมได้กำลัง มาพี่ก็ดูอะเนี่ย
โอ้ ผ่าอะไร
ก็นี่มันยังไม่หายดีเลย
ผ่าอะไรทำอะไร ลมเนี่ย
ไฟเบอร์บาด
โอ้
ผมกลัวมันฉีกกี้เนี่ยผมวิ่งมันกระตุกปึ๊ด มันจะฉีกพี่ ไม่กล้าฝืนมันจะฉีกมันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
เข้าครับเข้าครับ ไปครับ
อย่าไป
เร็วครับเร็วครับ
เรียบเลย
พลังจับปลาไหล อยู่แต่แข้งดี